ก็ภาวนาช่วงแรกก็อาทิตย์เดียวค่ะอาทิตย์เดียวก็คือเกิดแบบว่าเหมือนแบบ บุญจากการภาวนาสัมมาอะระหังเนี่ย ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาให้เราเหมือนเทวดาแถวนั้นน่ะแบบ ทุกคำภาวนาสัมมาอะระหังเนี่ย ดวงบุญในตัวเรานี่มันจะขยายใหญ่ขึ้นนะคะแล้วทีนี้ ขยายใหญ่ขึ้นแล้วคิดว่าเทวดาแถวนั้นน่ะคงอยากจะได้บุญด้วยเจ้าค่ะ แล้วทีนี้ เราก็ภาวนาสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังงานก็เข้ามา อะไรสิ่งดีๆมันเข้ามาหมดเลยค่ะสิ่งที่ไม่ดีแบบว่าเหมือนเรามีสิ่งที่ protection ไว้อะค่ะ มันเป็นเรื่องที่อัศจรรย์มาก แล้วก็เรื่อง ที่ทำงานก็แบบว่าวันนั้นเป็นวันมาฆบูชาธรรมดาต้องนั่งรถไฟไปทำงานแต่เนี่ยเจ้านายก็ไปส่ง และทีเนี้ย พอเจ้านายไปส่งปุ๊บวันนั้นก็แบบว่าเราก็กลับบ้านดึกค่ะพระอาจารย์และทีเนี้ย เพื่อน ในลอนดอนก็บอกว่าจะมารับนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปด้วยกันแบบสะดวกสบายค่ะทีนี้พอเสร็จพิธีวันมาฆะก็มีเพื่อนอีกคนนึงมาส่งค่ะ แล้วก็มีเคสเพิ่งสดๆร้อนๆค่ะเพราะว่าสามีเกิดอุบัติเหตุ2 เดือนไม่ทำงานเขา ก็เลยแบบ เครียดอะค่ะเราก็ชวนเขาภาวนาสัมมาอะระหัง ผ่านไป2 เดือนอาการเขาดีวันดีคืนค่ะเขาก็ ชวนลูกชายค่ะลูกชายก็แบบเคยบวชค่ะ แต่ตอนนี้พอเป็นวัยรุ่นแล้วไม่อยากจะแบบเข้าวัด พ่อก็บังคับให้ชวนสัมมาอะระหังด้วย ก็ตอนนี้ทั้งครอบครัวเลยค่ะหลวงพี่สัมมาอะระหังหมดเลย พอผ่านไปได้2 เดือนค่ะต้องไปตัดไหมตัดไหมปุ๊บหมอบอกว่าไม่ต้องกินยาไม่ต้องมาทำอะไรอีกแล้วคุณสามารถไปทำงานได้แล้ว เขาปลื้มใจดีใจบอกฉันจะรีบกลับไปสัมมาอะระหังฉันจะรีบกลับไปสัมมาอะระหัง คุณเดวิดเขาเป็นชาวอังกฤษค่ะพอดีเขามีภรรยาเป็นคนไทย และทีนี้พอดีมาเจอกันที่ทำงานแล้วช่วงนั้นเราก็ภาวนาสัมมาอะระหังตลอดเวลาค่ะ แล้วมันเหมือน บุญในจากการที่เราภาวนาสัมมาอะระหังนะคะไปดึงดูดคนที่มีแบบอายตนะเหมือนกันนะคะมา พอเรา และทีนี้เราก็ชวนเขาแบบ ไปวัดก่อนเจ้าค่ะและนี้ก็ไปเจอกับกลุ่มสัมมาอะระหังที่วัดพระธรรมกายลอนดอนพวกเราก็ผัดกันเล่าเรื่องอานุภาพสัมมาอะระหังให้เขาฟัง และทีนี้เขาก็ เดินรอบวัดเขาก็ประทับใจพอกลับมาบ้านแล้วทีนี้วันต่อมาเขาบอกว่าเขาสนใจอยากเข้ากลุ่มภาวนาสัมมาอะระหังด้วย วันแรกเขาก็ภาวนาวันละ500-600ค่ะพอดีไม่มีเครื่องให้เขา ทีนี้เขาเลยถามว่าฉันอยากได้ไอ้เครื่องนับดิจิตอลเนี่ยได้ไหมเราก็มีอยู่อันเดียวค่ะถอดเลยค่ะถอดให้เขา <laughs> และทีนี้เขาก็เริ่มส่งค่ะส่งทุกวันส่งทุกวัน เขาก็แบบโทรมาบอกว่าขอบคุณนะที่เธอชวนเข้าโครงการนี้เพราะว่าทุกวันที่ฉันทำงานไปอ่ะ มันจะมีความเครียดตลอดเวลา แต่พอฉันได้เข้ากลุ่มภาวนาสัมมาอะระหังแล้วเนี่ย ความเครียดนั้นหายไป ชีวิตฉันมีความสุขกับการทำงานมากขึ้น พอเราไปรอบนอก ตอนที่ไม่ได้ภาวนา เราจะเจอแบบ โลกภายนอกค่ะ บีบบางทีเราไม่สามารถรักษาใจให้ใสตลอดทั้งวันได้ แต่พอได้เข้ากลุ่มภาวนาและส่งการบ้านทุกวันเนี่ย มันทำให้แบบว่า ใจเราเข้ากลางตลอดเวลาค่ะ แบบบางทีทำงานเสร็จเนี่ยออกจากห้องรวดลูกค้าเนี่ย ใจมันโล่ง มันแบบมันเบา มันสบาย มันแบบใจเราอยู่กลางกลางตลอดน่ะ แล้วเหมือนแบบว่าคำภาวนาสัมมาอะระหังเนี่ยเป็นเพื่อนแท้ของเราค่ะ ฉันจะไม่เอาใครอีกแล้ว ฉันจะเอาคำว่าสัมมาอะระหังมิตรแท้ของฉันเนี่ยค่ะ แล้วมีช่วงหนึ่งนะหลวงพี่นะ ช่วงนั้นน่ะ โยมแบบนั่งสมาธินี่ตัวเบาวิ่งเลยอ่ะ แบบเบามากๆเลยค่ะ มันแบบเป็นการรวมใจได้เร็วค่ะ เข้าใหม่ๆภาวนาได้วันละ 2-3 พัน ถีบขึ้นมาเป็นวันละ 6-7 พัน วันละหมื่น ช่วงวันละหมื่นค่ะ เห็นผลเร็วมากเลย แล้วสิ่งดีๆมันแบบเข้ามา เรานึกว่าวันนี้นะ ขอให้ลูกค้าเข้ามา5 คน 6 คน อย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาเลยค่ะ ขอหลวงปู่ ขอคุณยายเนี่ย มันเข้ามาแบบได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยค่ะ
เศรษฐกิจก่อนบางทีนี่แบบว่าเงินนี่มันก็เดือนชนเดือนใช่ไหมคะ บางทีเดือนหนึ่งมันไม่ชนนะ <laughs> มันไม่หมดไปปลายเดือนอย่างเงี้ย เอ๊ะเราจะทำยังไงพอจะถึงสิ้นเดือนนี่มันไม่ทันแล้วอ่ะใช่ไหมแล้วที่พอท่องสัมมาอะระหังจากตั้งแต่ต้นเดือนที่หลวงพี่บอกอ่ะ เอ๊ะแล้วทำไมเงินมันมาเองอ่ะอยู่เฉยๆเนี่ยบ้านเนี่ยมันก็เดินใกล้ไกลกว่าจะออกไปถึงทาวน์เนี่ยมันเดินต้องประมาณ15 นาทีกว่าจะไปถึงป้ายรถเมล์อ่ะแล้วอยู่ๆเนี่ยเขามาเองเลยนะเจ้าค่ะเขามาขออยู่บ้านเราอ่ะเพราะว่าเขาคิดว่าเขาคงจะได้บุญกับเราอ่ะเนาะคนที่เขามาอยู่อ่ะเขาสุขใจจริงๆอยู่กัน5 คนนะแล้วเขาไม่ทะเลาะกันนี่เขาอยู่บ้านแล้วก็หนีมาเราก็หนีมาทำบุญ เราหนีมาให้เขาอยู่ด้วยกันเวลาภาวนานี่บางทีนี่เราจะ นึกแบบว่าเอ๊ะทำไมเรา ไปสัมมาอะระหังทำไมอย่างเงี้ยแต่พอเราสัมมาอะระหังไปเพลินๆอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมมันสุขอะเวลาเดินไปบางทีเดินจากที่ทำงานไปบ้านนี่มันไกลนะมันก็ดึกบางทีเลิกงาน4 ทุ่ม 5 ทุ่มเงี้ยเดินไปเราก็กลัวดิพระอาจารย์กลัวนะเพราะมันบางทีมันป่าแต่เขาก็ไม่มีอะไรหรอกเราก็บางทีเราเป็นคนกลัวผีนะแต่พอท่องไปแล้วแกเหมือนคุณยายบอกอะ <laughs> ผีไม่มา ก็ทำเถอะค่ะเพราะว่าทำแล้วดีจริงๆเพราะแต่ก่อนเราก็ไม่ทำพอทำแล้วเดี๋ยวนี้แล้วไม่ทำก็ไม่ได้ไม่ทำเหมือนกับเราขาดอะไรไปอย่างเราต้องทำเพราะตื่นนอนนอนหลับก็ต้องทำบางทีทำงานอยู่กับฝรั่งเนี่ย เวลาโกรธเขาเราก็จะยิ้มเขาก็ตกใจเหมือนกันว่าเราเอาเครื่องนี้ไปโชว์เขาก็บอกอะไรเนี่ย